สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้ก็นับถอยหลังกันแล้วนะคะ กับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลังจากที่เก็บได้อีก สาม แต้มในนัดที่เรือใบสีฟ้าพลิกชนะแอสตันวิลล่า ตอนนี้เราขออีกแค่ สาม นัดเท่านั้น เรือจะคว้าแชมป์สมัยที่ ห้า ทันทีค่ะโดยบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาของเราก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าใกล้คำว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ห้า เรื่อยๆแล้ว ในตอนนี้ขอเพียงแค่พวกเราชนะอีก สาม นัด ก็จะการันตีการเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการได้ทันที โดยเป๊ปก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่านักเตะเรามีสมาธิกันอย่างเต็มที่ เราเข้าใกล้คว้าแชมป์แล้ว เราต้องการชัยชนะอีกแค่ สาม เกมเท่านั้น หรือชนะ สอง เสมอ สอง เราก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะหนีห่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สอง สิบเอ็ด แต้ม แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดค่ะ โดยในตอนนี้พวกเราเหลือเกมให้ลงสนามในอีก ห้า เกมเท่านั้น หากทำสำเร็จแมนซิตี้ก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ห้า และเป็นสมัยที่ สาม ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะ โดย สาม นัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซค่ะ วันที่ แปด พฤษภาคมเปิดบ้านรับเชลซี และวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ก็จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลค่ะชาวเรือใบสีฟ้าคิดว่ายังไงคะ สาม นัดนี้เรือใบสีฟ้าของเราจะชนะรวดหรือเปล่าคะ มาถึงข่าวต่อไปนะคะ เราก็มาอัปเดตอาการของเควินเดอบรอยน์กันค่ะ โดยล่าสุดตอนนี้บอสเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ของเราก็ได้ออกมาบอกว่าอาการของเควินเดอบรอยน์นั้นไม่ได้เจ็บหนักอย่างที่คิด และอาจได้ลงในรอบรองชนะเลิศของเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นที่กังวลกันว่าเดอบรอยน์นั้นอาจจะพักนานเป็นเดือนเลย จากการบาดเจ็บในนัดรองชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาค่ะ แต่อย่างไรก็ดีตอนนี้บอสเป๊ปก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเดอะบอยไม่ได้เจ็บหนักอย่างที่คาดไว้ และแม้ว่าเขาจะต้องพลาดลงเล่นเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่เขาก็มีลุ้นลงเล่นในรอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกกับปารีสค่ะ ซึ่งบอสก็ได้กล่าวว่ามันเบากว่าที่คาดไว้ เมื่อวานเช้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว วันนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเขา แต่เราจะได้รู้กันในวันซ้อมพรุ่งนี้ ผมคิดว่าเขาอาจยังไม่พร้อมสำหรับนัดชิงคาราบาวครับ แต่เขาน่าจะได้ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกกับปารีส ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวค่ะ และก็มาถึงข่าวต่อไปกันเลยค่ะ เมื่อลูกพี่ใหญ่ของเรานะคะ แฟร์นันดินโญ่ ก็ได้ออกมายกย่องฟอร์มเทพของเจ้าหนูฟิลโฟเดน ที่ตอนนี้นับว่าเป็นแข้งคนสำคัญของทีมไปแล้ว ซึ่งแฟร์นันดินโญ่นั้นก็ได้เห็นโฟเดนตั้งแต่เด็กๆเล่นกับทีมชุดเล็กอยู่เลยค่ะ แต่ตอนนี้ได้พัฒนาขึ้นจนกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมไปซะแล้ว โดยแฟร์นันดินโญ่ได้กล่าวกับสกายสปอร์ตว่าผมรู้จักเขามา ห้า ปีแล้ว ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กน้อย เขาอยู่กับเราและแสดงคุณภาพของเขา ผมไม่สงสัยในเรื่องนั้นเลย แน่นอนว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และเขาก็ตัดสินใจได้ดี วันนี้เขายิงประตูได้ แถมในเกมอื่นๆ เขาก็ยังทำได้ยอดเยี่ยมด้วย เช่นเดียวกัน ผมยินดีและแฮปปี้กับเขามากๆ เพราะเขาเป็นคนดี เป็นเด็กดี และสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต นี่ก็เป็นคำกล่าวของพี่ใหญ่นะคะ แฟร์นันดินโญ ซึ่งเป็นกัปตันทีมในเกมนี้นะคะ ก็นับว่าฟิลโฟเดนนั้นโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินค่ะในช่วงนี้ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวความเห็นของบอสเป๊ป กัวดิโอลาที่บอกว่าในจังหวะของสโตนไม่ควรเป็นใบแดงในเกมดวลกับวิลล่า ซึ่งก็เป็นผลให้จอห์นสโตนจะต้องโดนแบนสามนัด โดยบอสเป๊ปเองก็ได้มองว่าในจังหวะในการทำฟาวล์นั้นเจ้าตัวไม่ได้มีเจตนา และก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ไว้ โดยบอสเป๊ปกล่าวว่าเขาเข้าช้านะ แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าหรือไปทำร้ายแรมซี่ เพราะบอลก็มาสูงและก็ช้าก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเขา มันยังเป็นบทเรียนที่ดีก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นี้ และเกมแชมเปี้ยนลีกกับ เปแอสเช แต่แม้ว่าเราจะเหลือ สิบ คน เราก็ยังทำได้ดี เราเล่นกับบอลได้ดีด้วย ทั้งนี้คาดว่าเป๊ปจะใช้งานไอเมริกลาปอก ลงเล่นคู่กับรูเบนดิอาส ทดแทนการขาดหายไปของจอห์นสโตน ในนัดชิงคาราบาวคัพกับสเปอร์วันอาทิตย์นี้ รวมไปถึงเกมพรีเมียร์ลีกอีกสองนัด พบคริสตัลพาเลซและเชลซี และนอกจากนี้ก็จะมีนาธานอาเก้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ จะเชื่อดีหรือไม่เนี่ย เมื่อเจมี่ เรดแนปนะคะ อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาบอกว่าการที่ลาฮีมสเตอร์ลิงได้ลงสนามน้อยลงในช่วงนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามีปัญหาไม่ลงรอยกับเป๊ป กัวดิโอลา โดยเรดแนปได้กล่าวว่าโฟเดนเกือบที่จะอยู่ในการแข่งขันแย่งตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมอย่างราฮีมนะ และแกเรธ เซาเกตก็ต้องเลือกหนึ่งในสองคนนี้ร่วมกับแรชฟอร์ดและแฮร์รี่เคนในทีมชาติอย่างแน่นอน หากคุณจะส่งเขาลงสนามในฝั่งนั้นสำหรับราฮีมแล้วในตอนนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักและน่ากังวลไม่น้อยเลย เขาเข้าๆออกๆภายในทีม และดูเหมือนว่าเขากำลังมีปัญหาทะเลาะกับเป๊ปด้วยนะค่ะเรดแนปก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้ แล้วเพื่อนๆเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะในเรื่องของหนูลิ่งที่โดนดรอปในช่วงนี้ค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันแล้วนะคะ เป็นข่าวที่ว่า อิลคาย กุนโดกัน มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มองว่าควรมีการพูดถึงการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่จะทำให้นักเตะนั้นจะต้องลงสนามแข่งขันมากกว่าเดิม ว่ามันเป็นสิ่งชั่วร้ายพอๆกับซูเปอร์ลีกเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้ทางยูฟ่าก็ได้ยืนยันแล้วว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของแชมเปี้ยนลีกขึ้นมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้ชื่อว่า Swiss Model โดยจะมีการเพิ่มจำนวนทีมการแข่งขันจาก สามสิบสอง ทีมเป็น สามสิบหก ทีม และระบบการแข่งขันก็จะเปลี่ยนจากรอบแบ่งกลุ่มเป็นระบบลีกที่แต่ละทีมต้องลงแข่ง สิบ เกม เจอคู่แข่งแบบไม่ซ้ำกันแบบเย่าเยือน เพื่อคัดเอา แปด อันดับแรกผ่านเข้าไปรอบน็อกเอาท์ และให้ทีมที่ได้อันดับ เก้าถึงยี่ สิบสี่ ไปแข่งเพลย์ออฟเหย้าเยือนเพื่อหาอีก แปด ทีม เมื่อครบ สิบหก ทีมก็ไปเล่นรอบน็อกเอาท์กันตามปกติ ท่ามกลางกระแสการต่อต้าน อี เอส แอล ที่แยกตัวออกมาจากเรื่องดังกล่าว กุนโดกันก็เป็นนักเตะรายแรกที่ออกมาตั้งคำถามถึงการแข่งขันที่ทางยูฟ่าที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ โดยกุนโดกันได้กล่าวว่ากับเรื่องซุปเปอร์ลีกที่กำลังพูดถึงกันอยู่พวกนี้ก็ได้โปรดเถอะเรามาพูดถึงเรื่องแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบใหม่กันบ้างได้ไหม มีเกมให้ลงเล่นเยอะขึ้นไปอีกมาก ไม่มีใครคิดถึงนักเตะแบบพวกเราเลยเหรอ รูปแบบใหม่ของ ยู ซี แอล นี่มันเป็นแค่สิ่งชั่วร้ายที่ดูแย่น้อยกว่าเมื่อไปเปรียบเทียบกับซุปเปอร์ลีกรูปแบบของ ยู ซี แอล ตอนนี้มันยอดเยี่ยมดีแล้ว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นรายการแข่งขันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกสำหรับนักเตะอย่างพวกเราและแฟนๆ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ รายการแข่งขันที่มีอยู่นี้ก็ถือว่าแน่นมากแล้วนะคะสำหรับนักเตะของเราถ้าเตะมากไปกว่านี้สงสัยจะเหนื่อยขึ้นแน่ๆค่ะ สำหรับเกมต่อไปของ Manchester City ก็จะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี ฟุตบอลคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศ ที่ทัพเรือใบสีฟ้าจะบุกไปสนามเวมบลีย์แข่งขันกับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าห้ามพลาด ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี นะคะ ทีมเรือใบสีฟ้าของเราจะต้องรักษาแชมป์ในรายการนี้ไว้ให้ได้ และถ้าเราชนะได้ก็จะเท่ากับว่าเป็นการคว้าแชมป์ในรายการนี้ติดต่อกัน สี่ สมัยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมรักของเราด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ